สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องอาจารย์หน่อย Nitcha Horo Channel ช่องแม่หมอสาย dark นะคะ วันนี้อาจารย์หน่อยอยากจะมาจับไพ่นะคะ ถามว่ากับความสัมพันธ์ในครั้งนี้คุณควรจะไปต่อ หรือเดินออกไปจากความสัมพันธ์นี้ดีนะคะ ก็เหมาะสำหรับความสัมพันธ์ทุกแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็น situationship นะคะ FWB หรืออะไรก็แล้วแต่คนคุยนะคะ หรือว่าเป็นแฟนสามีภรรยาที่คบกันนะคะ คือถ้าเราเกิดความรู้สึกเราไม่มั่นใจนะคะ ก็ลองมาดูดวงกับอาจารย์หน่อยดูนะคะ การดูดวงกับอาจารย์หน่อยในช่อง Random ของ TikTok นะคะ เป็นการดูโดยมีพลังงานรวมนะคะ ไม่ได้ตรงกับทุกคนแน่นอนนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงหรืออาจจะสลับกันระหว่างคุณกับเขาเช่นกันนะคะ ก็อย่าเพิ่งนำไปตัดสินใจใดๆ จนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็คลิกที่หน้าแม่หมอนะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าอยากจะดูดวงนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานธาตุก่อนนะคะ ว่าจะมีใครบ้างที่ตรงกับไพ่ในครั้งนี้ที่อาจารย์หน่อยจะดูนะคะหรือถ้าไม่ตรงเนื้อเรื่องตรงกันก็ดูกันได้ค่ะ ขอดูพลังงานธาตุนะคะ ช่วยกันส่งจิตอธิษฐานนะคะ ขอให้ไพ่ตรงนะคะ คือมีความเป็น The Star นะ ความสัมพันธ์ของคุณและเขาค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรนะ ไปไปกลับกลับหลายครั้งแล้วนะคะ คุณไม่มั่นใจกับเขาหลายครั้งหลายเรื่องนะคะ มีปัญหามีเหตุที่ทำให้คุณเนี่ยเหนื่อยใจแล้วก็ไม่สบายใจนะคะ มีไพ่ของพลังงานธาตุลมค่ะ Seven of Swords นะคะ ตุลกุมเมถุนนะ มี The Hanged One นะคะ โอ้โห ไพ่ที่ยังไปไหนไม่ได้ตัดสินใจอะไรไม่ได้นะคะ มี The Lover นะคะ น่าจะเป็นชาวราศีมิถุนค่ะ ขอเพิ่มอีกสัก2ใบนะคะ คือความสัมพันธ์ค่อนข้างชัดเจนเลยค่ะว่าความสัมพันธ์ไม่คืบหน้าไปไหนมีชาวธาตุน้ำนะคะ มีสำหรับวันนี้นะคะ มีพลังงานชาวธาตุน้ำชาวธาตุลมนะคะ ชาวเมถุนนะคะ ซึ่งพลังงานธาตุน้ำคือกรกฎมีนพิจิกนะคะเนาะคือตอนนี้คุณกับเขาเนี่ยคิดถึงกันมากนะ โดยเฉพาะคุณเนี่ยคิดถึงเขาเหลือเกินนะคะเป็นไพ่ The Lover คุณมีความสัมพันธ์กันมากแล้วลึกซึ้งพิเศษนะคะ ก็เหมาะสำหรับคนที่มีความสัมพันธ์เกิน 3 เดือนหรือ 6 เดือนขึ้นไปนะคะ จนไปถึงเป็นปีเลยนะคะ ตอนนี้คุณและเขาค่อนข้างที่จะมีความหึงหวง แล้วก็มีความไม่พอใจ อาจจะมีปัญหาเรื่องทะเลาะเบาะแว้งนะคะมีไพ่ Seven of Swords เกิดขึ้นนะ ต่างคนต่างมีความทิฐิอีโก้นะคะ ต่างคนต่างไม่ผิดนะคะ แล้วก็ไม่คิดจะทำอะไรด้วย The Hanged One นะคะ The Hangman นั่นเอง Nine of Cups นะคะ ดูคุณสิเห็นไหมคะ คือคิดถึงมีความคิดมากมายนะคะ รวมทั้งคุณอาจจะคิดว่าจะไปเที่ยวเนี่ยจะไปหรือเปล่า มีความคิดหลาย ๆ อย่างที่จะต้องทำกิจการร่วมกัน อยากเจอนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกที่ดีต่อกัน แต่มันเป็นเรื่องของความทิฐิทั้งนั้นเลยนะคะ เรามาดูเรื่องราวกันกับไพ่ Oracle กันค่ะ ไพ่ Oracle นะคะ ขอสับไพ่นิดนึงค่ะ อาจารย์จะดูไพ่2แบบนะคะ จะไม่ได้ดูดวงไพ่ใดไพ่หนึ่งนะคะ เพราะแต่ละไพ่ก็จะมีความ มีเซนส์มีสัมผัสที่ต่างกัน มีพลังงานที่ออกมาต่างกัน นะคะ ส่วนเราส่วนใหญ่คนผู้ชมจะเป็นคนไทยนะคะ ก็ขอใช้ไพ่ของ ศิลปินคนไทยแล้วกันค่ะ ค่ะเรามาดูเรื่องราวกันนะคะ ตอนนี้นะคะคุณรอเขาค่ะนะคะ เป็นเรื่องคุณหมอ ฟังเด็กนะคะ ก็คือว่า เขาก็รอการติดต่อจากคุณนะคะ คุณก็รอการติดต่อจากเขานะคะ ต่างคนต่างอยากฟังความรู้สึกหัวใจซึ่งกันและกัน ค่ะ แล้วเรามาดู เรื่องราวกันสักนิดหนึ่งนะคะ คุณจะไปต่อหรือพอแค่นี้ ตอนนี้นะคะในฝั่งของคุณเนี่ยคุณคิดมาก คุณคิดมองย้อนตัวเองว่าคุณเนี่ย สวยดีสวยพอหรือเปล่า ความผิดที่คุณทำไปมันโอเคไหมนะคะ คือควรให้อภัยหรือเปล่า คุณควรพูดคุยกันให้เป็นในเรื่องของความชัดเจนนะคะ ตัวคุณเองเนี่ยตอนนี้ก็มีคนที่มาติดต่อคุณนะคะ หลายๆท่านมีคนคุยเพิ่มเติมนะคะ นอกเหนือจากคนคนนั้น แล้วบางท่านเนี่ยเริ่มที่จะเปิดเขาเรียกว่า dating app นะ ทำไมทำอย่างนั้นล่ะคะ คือพอรู้สึกว่าไม่มั่นใจปุ๊บเนี่ย ก็เตรียมพร้อมที่จะไป พูดคุยคนใหม่เปิดตลาดเปิดแผงกันเลยทีเดียวนะคะ ค่ะ แล้วมาดูในมุมของเขาบ้าง ค่ะ ในตอนนี้เขาคิดยังไงบ้างคะสำหรับสิ่งที่คุณทำ ใครคนนั้นของคุณ เขารอคุณอยู่นะคะ รอการติดต่อจากคุณนะคะ แล้วเขาก็รู้ค่ะว่าคุณก็เบื่อหน่ายในสิ่งที่เขาทำนะคะ คุณค่อนข้างเบื่อหน่ายในสิ่งที่เขาทำ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนรักเก่าหรือว่าคนรักใหม่หรือว่าความหึงหวงนั่นเอง คุณมีความรู้สึกเขารู้สึกว่าคุณน่ะไม่อยากที่จะอยู่รอ ที่จะ พัฒนาความสัมพันธ์ไปกับเขาแล้ว คุณเบื่อหน่ายกับตัวตนของเขานะคะ ในเรื่องของการไม่ถูกจริตในบางเรื่องนะคะ อย่างเช่นอาหารการกินนะคะ ความเป็นอยู่การแต่งตัวนะคะ ซึ่งคุณหรือการใช้เงิน นะคะ ความรู้สึกมันอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ถามว่า เขารู้สึกยังไง เขาก็ รอนะ รอการติดต่อจากคุณนะคะ แล้วเขาก็รู้สึกว่ามันสามารถแก้ไขได้ ความสัมพันธ์นี้มันยังไม่จบนะคะ แล้วเขาจะทำยังไงต่อไปคะกับ ความรู้สึกแบบนี้ ก็คือเขาก็จะติดต่อแหละค่ะ นะคะ เขารู้ว่าตอนนี้เนี่ยเขาก็เครียดนะคะ แล้วก็เขาพยายามที่จะ ไม่อยู่คนเดียวนะทั้งที่จริงๆแล้วเขาก็เหงานะคะทุกข์นะคะคือตอนนี้เขาอะ นั่งจมอยู่กับความคิดความเครียดคนเดียวจะค่อนข้างจะปิดใจปิดตัวนะคะแล้วก็ไปดูแลครอบครัวไปดูแลคนที่บ้านอาจจะเป็นคุณแม่หรือว่าเป็นญาติผู้ใหญ่นะคะเขาถามว่าเขาเครียดเขากลุ้มไหมเขาเครียดเขากลุ้มกับบางเรื่องที่ตัวตนของเขาเป็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการไม่พูดหรือการมีโลกส่วนตัวสูงซึ่งคุณอาจจะรู้สึกว่าไม่ไว้ใจเขาในเรื่องของเขาไปคบใครพบใครหรือเปล่า นะคะเขาก็อยากจะบอกคุณค่ะว่าทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย เขาไม่ได้เจ้าชู้นะคะแต่อย่างที่บอกนะคะเขาอาจจะมีประเด็นปัญหากับคนเก่าก่อนหน้าซึ่งยังมันคาราคาซังยังไม่จบยังไม่ตัดจบยังไม่ปิด นะคะคือถ้าเป็นเรื่องของคุณที่เป็นคนที่มาทีหลังหรืออาจจะเป็นคนที่มาก่อนก็ได้สำหรับคนที่เขาไปเจอมือที่3อะค่ะก็จะเป็นลักษณะว่าเขาเองก็ยังไม่รู้จะตัดจบยังไงเขารู้ว่าคุณเบื่อหน่ายกับปัญหาที่เกิดขึ้นรวมทั้งนิสัยตัวตนของเขาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรับประทานอาหารรสนิยมในการใช้ชีวิตต่างๆเนี่ยมันอาจจะไม่ตรงกันรวมทั้งเรื่องของครอบครัวของเขาและครอบครัวของคุณซึ่งมันอาจจะทำให้เกิดให้ความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนเนี้ยมันเหนื่อยแล้วก็รู้สึกว่าขัดข้องหมองใจในการที่จะพบเจอกันเจอกันทีไรก็มีเรื่องที่ทำให้คุณเนี่ยไม่ประทับใจไม่สบายใจทุกทีเลยนะคะเรามาดูกันนะคะว่าในสัก 2-3 วันหรือว่าเดือนหนึ่งที่จะถึงเนี่ยเขาจะทำอย่างไรความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ก็นะคะเห็นไหมคะก็คือคุณจะได้รับการติดต่อนะคะคุณจะมีการติดต่อไปแต่ดิฉันมองว่านะคะอาจารย์หน่อยมองว่าคุณน่าจะเป็นฝ่ายที่ติดต่อไปหาเขาเองค่ะเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยอย่างที่บอกนะคะจะเป็นคนค่อนข้างที่จะ มีอีโก้สูงนะคะไม่ติดต่อคุณแต่ว่าเขาก็จะเป็นลักษณะของการไปพูดไปโพสต์ในสิ่งที่เป็นโซเชียลนะคะ ให้คุณได้รู้ว่าเขาไม่ได้มีอะไรนะคะให้คุณเห็นว่าเขาเนี่ยก็ไม่ได้ไปไหนในที่ที่คุณน่ะไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรไม่ไว้ใจนะคะเขาก็จะอยู่แต่กับครอบครัวนะคะซึ่งในที่สุดเนี่ยมันก็จะมีพลังงานแห่งการกลับมาพบเจอพูดคุยกันอยู่ดีนะคะ ค่ะแล้วมาดูกันนะคะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้คะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ของอาจารย์หน่อยนะคะช่วยแนะนำหน่อย กับคนคนนี้นะคะควรไปต่อหรือพอแค่นี้ดี กับไพ่นะคะไพ่แนะนำตามตรงเลยนะคะไม่เข้าข้างใครนะคะไม่เอาใจใคร ไพ่บอกว่าจริงๆแล้วถ้าคุณเลือกอยู่แล้วล่ะค่ะว่าคุณจะไปต่อทั้งที่คุณก็รู้ว่ามันความสัมพันธ์มันไม่ได้มีแค่สองคน คุณคิดว่าคุณจะให้เวลา คุณจะให้เวลากับเขา ให้เวลาเท่าไหร่ล่ะคะ นะคะคุณยังรู้สึกว่าหลายๆอย่างคุณกับเขามันยังไปกันได้ดีเหลือเกิน คุณยังให้โอกาสเขาในการที่เขาจะไปตัดจบความสัมพันธ์กับคนอื่นมาคุณเชื่อมั่นในตัวเขาค่ะว่าเขาจะเลือกคุณ เขาเลือกคุณใช่ไหมคะ เขาเลือกคุณใช่หรือเปล่า ต้องแลกค่ะ ยังต้องใช้เวลา เวลานี้ยังอีกยาวนาน มันยังไม่จบเท่านี้ค่ะ ความลังเลยังเกิดขึ้น คุณเลือกไปต่อแน่นอนค่ะ ถึงถ้าไพ่ออกมาในแบบนี้แล้ว จริง ๆ มันน่าจะตัดจบนะคะ แต่ว่ากรรมเรายังมีต่อไปค่ะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะคะ ก็กดติดตามอาจารย์หน่อยค่ะ แล้วก็กรุณาติดตามคลิปต่อไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใน TikTok หรือใน YouTube ในช่องเดียวกันค่ะ Nitcha Horo Channel กดคอมเมนต์ไว้ด้วยนะคะ เพื่ออาจารย์หน่อยจะได้นำมาพัฒนาปรับปรุงต่อไป แล้วก็อยากเพิ่มหัวข้อดีๆ อะไรดีๆ ก็เมนต์ไว้ได้เลยค่ะ จะได้ทำหัวข้ออื่นๆบ้างนะคะ เพราะบางทีก็คิดไม่ออกเหมือนกันสำหรับวันนี้ขอบคุณมากและสวัสดีค่ะ